ค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ มีเพื่อนสมาชิกเรียกร้องให้ป้าหมูทำน้ำยาล้างจานสมุนไพรนะคะ วันนี้ป้าหมูก็จะมาพาทำน้ำยาล้างจานสมุนไพรจากมะกรูดนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะมะกรูดจะเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ วันนี้ป้าหมูจะทำน้ำยาล้างจานนะคะ ในปริมาณสิบลิตรนะคะ ป้าหมูก็จะแบ่งน้ำมาต้มมะกรูดหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเตาก่อนนะ คะ เราจะหั่นมะกรูดออกมาก่อนนะคะ แล้วเราจะไปต้มนะ เราก็จะได้มะกรูดเยอะพอประมาณแล้วนะคะ น่าจะประมาณโลหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงต้มเลย เราจะเปิดไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวให้น้ำมันในผิวมะกรูดนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราต้มเสร็จนะคะ ก็จะรอจนน้ำที่เราต้มมะกรูดเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะนะ พอเราเอาน้ำมะกรูดที่ต้มได้ครบชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือต้มจนเปื่อยแล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูก็จะเอามาปั่นนะคะ เพื่อนๆต้องรอเย็นก่อนนะคะ ถึงจะปั่นนะคะ แต่นี้ป้าหมูใช้โถแก้วนะคะ สามารถปั่นร้อนได้เลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ พอเรากรองเสร็จนะคะ เราก็จะเทใส่ขวดเก็บเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้นะคะ รอให้เขาตกตะกอนนะ เราจะเอาน้ำใสๆมาเป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานมะกรูดของเรานะคะ วันนี้ป้าหมูใช้ชุดทำน้ำยาล้างจานสำเร็จรูปสิบกิโลนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือน้ำสิบกิโลที่ป้าหมูเตรียมไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำสมุนไพรนะคะ เพื่อนๆก็แบ่งจากสิบกิโลนี้นะคะ ไปต้มน้ำสมุนไพรนะคะ วันนี้วันนี้ป้าหมูก็จะทำสูตรน้ำยาล้างจานมะกรูดนะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมูก็จะแบ่งน้ำนะคะ บางส่วนไปต้มมะกรูดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวเชื้อก่อนนะ เดี๋ยวป้าหมูจะแบ่งน้ำออกมานะคะ จากสิบลิตรของเรานะ เพื่อผสมให้ ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะ พอเราผสม เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ ผงข้นนะคะ หรือว่าเกลือนะคะ ลงไป เขามีกันเสียมาให้เรียบร้อยนะคะ เราใส่ลงไปหมดเลย เราค่อยๆ ผสมให้เข้ากันนะคะ คนใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวพอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมะกรูดที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าที่เหลือนะคะ สัดส่วนคือรวมกันจะได้ สิบลิตรนะคะ พอเราใส่ น้ำมะกรูดต้มเข้าไปนะคะ ก็ ผสมเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าที่เหลือลงไปนะ เพื่อนๆก็ค่อยๆเติมน้ำ ที่เหลือลงไปนะคะ ให้ได้สัดส่วนสิบลิตรนะ น้ำหอมที่ทางร้านให้มาเพื่อนๆเติมลงไปเลยนะคะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ วันนี้ป้าหมูใช้สีผสมอาหารสีเขียวนะคะ หยดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้สีสันที่น่าใช้เนาะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานมะกรูดของป้าหมูนะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องรอให้เขาฟองยุบก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะตักเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้นะ น้ำยาล้างจานมะกรูดของป้าหมูก็ฟองยุบตัวลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ภาชนะไว้ใช้งานกันเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ภาชนะเก็บไว้ใช้งานได้เลยนะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานมะกรูดของป้าหมูนะคะ หอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูได้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ